ครับ ครับ สวัสดีพี่น้อง FC ช่วงบ่ายเนาะครับเนาะ ของวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง FC ครับ มื้อนี้นะครับ เซียนนาดีสิพาพี่น้องเฮานะครับ มาตามลาวพัฒนาปู่ขุนนะครับพี่น้อง FC ครับ ปู่ขุนมาแล้วครับพี่น้อง FC ครับ เบิ่งผลงานของปู่ขุนซะก่อนเนาะพี่น้อง FC จั่งค่อยไปติดตามผลงานใหม่นะครับของปู่ ครับ ผลงานของปู่นะครับ เข้าแต่เลขวิ่งรูดนะครับ ครับ ผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับพี่น้อง FC 764 นะครับ 271 นะครับ 764 271 เลขล่างออก 42 ครับพี่น้อง FC ครับ เลขล่างออก 42 นะครับ เบิ่งผลงานของปู่ได้พี่น้อง FC เลขวิ่งรูดของปู่มาทั้ง 7 ทั้ง 4 นะครับ แต่ปู่จับคู่ให้ โอ้ เสียบทุกคู่นะครับพี่น้อง FC ครับ ส่วนเลข 7 นะครับของปู่นะครับ มาอยู่คนละหลักเนาะครับเนาะ เข้าที่บนนะครับ 7 นะครับ วิ่งรูด 7 เข้าที่บนนะครับ วิ่งรูด 4 เข้าที่ล่างเนาะครับเนาะ ครับ เข้าเลขล่างเนาะครับเนาะ เลข 4 นะครับ เพราะว่าผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับ สรุปแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ของปู่ขุนนะครับ ครับ เซียนนาดีสิพาพี่น้องเข้ามาตามต่อนะครับ ลาวพัฒนาปู่ขุนครับพี่น้อง FC วันจันทร์นะครับ ที่ 22 เมษายน 2567 โอ้ย ฮ้อนคักเด้อพี่น้อง FC ครับ ช่วงนี้เดือนเมษานะครับ ฮ้อนแฮงนะครับ พี่น้องไปไสมาไสก็รักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง FC อากาศมันฮ้อนแฮงนะครับ ครับลาวพัฒนาปู่ขุนนะครับ ครับปู่ส่งแต่ตัวเลขแนวทางมาให้นะพี่น้อง FC เพราะว่ามัน เดินทางบ่ไหวครับมันแดดช่วงนี้โอ้แดดร้อนแห้งนะครับ ก็เลย <coughs> โทรหาปู่เนาะครับเนาะปู่ก็ส่งตัวเลขมาให้นะครับ เอาแบบนี้ก็ถือว่าเป็น ตัวจริงเสียงจริงคือเก่านะครับสำหรับตัวเลขของปู่ เบิ่งเลขของปู่ก่อนครับพี่น้อง FC ดูตัวเลขของปู่ก่อน ครับวิ่งรูดบนล่างนะครับ ครับ9กับ2นะครับพี่น้อง FC <coughs> ครับปู่เน้นให้ที่เก่านะครับเนาะ9รอง2นะครับ <coughs> จับคู่19 92ครับพี่น้อง FC 90นะครับ19 92 90นะครับ98 67นะครับ แล้วก็63ครับส่วนเลข2ตัวนะครับมีอยู่แค่6คู่นะครับพี่น้องซี่ ครับปู่ให้ เลข3ตัวนะครับ เลข3ตัวนะครับพี่น้องซี่ไปวิ่นกันเอาเด้อนะครับ ปู่ให้มากก็คือ092ครับพี่น้อง FC 092นะครับ เลข4ตัวนะครับพี่น้อง FC 9092ครับ ครับ9092ครับพี่น้อง FC ครับ ปู่เน้นให้นะครับ พี่น้องเอฟซี เม็ดเดียวแขนๆ นะครับเนาะ <coughs> 92 เม็ดเดียวนะครับ พี่น้องเอฟซี ครับ พี่น้องเอฟซีเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอฟซี เพราะว่าเป็นกำลังใจให้แอดนำนะครับ แล้วก็พี่น้องเฮาจะได้เห็นคลิปนำกันนะครับ พี่น้องเอฟซี ครับ พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อนะครับ กดติดตามเอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จั่งค่อยสิได้เห็นคลิปทันหมู่นะครับ พี่น้องเอฟซี ครับ จะได้เห็นคลิปทันเพื่อนนะครับ เข้ามาใหม่เนาะครับเนาะ ถ้าบ่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะช้าจักหน่อยเนาะครับเนาะ อาจจะบ่เห็นก็ได้เนาะครับเนาะ ครับ ทวนอีกรอบเนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่ 22 เมษายน 2567 นะครับ ลาวพัฒนาปู่ขุนนะครับ วิ่งรูด 9 กับ 2 ครับพี่น้องเอฟซี เน้นที่ 9 นะครับ จับคู่ 19 92 90 นะครับ 98 67 63 นะครับ ครับ ปู่ <coughs> วางเลข 3 ตัวให้ก็คือ 092 นะครับ ปู่วางเลข 4 ตัวให้ก็ 90 92 ครับพี่น้องเอฟซี ครับ ปู่มั่นใจครับนะครับ 92 นะครับ เอาพี่น้องเอฟซี เลขหลัก 4 ตัวก็เบิ่งให้ดี ตัว 90 ก็มีโอกาสนะครับ เพราะว่าปู่วางให้ก็คือ 90 กับ 92 นะครับเนาะ เลข 4 ตัวนะครับ ครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ปู่ขุนนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางนะครับ มาให้พี่น้องเอฟซีสายบุญนะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับ ทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเอฟซีครับ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอฟซีครับ เช่นนั้นดีก็ตามให้พี่น้องเฮาแล้ว ตามคำเรียกร้องเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ